ฟีลแบบคนถามมาเยอะมาก อ่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าอาชีพลิเกอะกว่าจะได้นอนกี่โมง และนี่คือการเริ่มจะทำการแสดง ก็จะมีการออกฉากอะไรเอ่ย นู่นนี่นั่น และดูคนในวันนี้นะเธอ คอยดูคนนะ คนเยอะมาก แบบโอ๊ย เสียงแห้ง คนเยอะมาก มากมากจริงๆ เขานั่งบนกำแพงดูก็มีเธอ อ่ะ แล้วตัดภาพฉันกำลังแต่งหน้าจ้ะ วันนี้ก็ดำดงออกฉาย อ่ะ จัดผมหน่อยอะไรหน่อย และนี่ก็ทำการแสดงนะคะ ดำดงออกไปก็คนมาให้กำลังใจเยอะมากๆ แบบต่อคิวกันมาเลยแม่ ของเอ่ยขนมเอ่ยคือแน่น อ่ะ เยอะไปหมดเห็นไหม ชื่นใจมาก ชื่นใจมาก อ่ะ และนี่ตัดภาพมา ตอนที่เราลบหน้าคือจบการแสดงแล้ว ลิเกเลิกแล้ว เราก็มานั่งลบหน้านะคะ เป็นประจำทุกๆวัน ลบจากที่โรงลิเกจ้ะ ลบจากที่โรงลิเกมาแล้วเรียบร้อย แต่กลับมาถึงบ้านก็คือเรามาทำความสะอาดหน้านะคะ ความสะอาดหน้าล้างหน้าให้เรียบร้อยนะคะ บางทีบางครั้งเครื่องสำอางก็จะตกค้างนิดนึง